รับไปมา
ขออนุญาตคอนแทคด้วย
ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเจ้าที่บริการถึงที่
ทราบเลยพี่นกบินอ่ะมีเพื่อนสมาชิกขออนุญาต contact พี่นกบินแป๊บหนึ่งอ่ะเชิญครับพี่ยักษ์ใหญ่หวัดดีด้วยพี่
หากไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาที่ใดไปย่อมไร้ผล การพัฒนาต้องเริ่มที่ใจคน จึงส่งผลการพัฒนาที่ถาวร หนุ่มมันนอกที่หลอกใครไม่เป็นครับ นายยักษ์ใหญ่ แจ้งเปิดสถานีประจำวันครับผม อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้ำปลาและพี่นกบิน อาจารย์หมูด้วย
สวัสดีครับลุงตู่สองครับ
เอ๊ะลุงตู่สองแล้วใบเล่นู่นครับ
สองเลยพี่เอาพี่นกบินทักทายกันก่อนพี่
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีหกศูนย์ผู้ใหญ่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติชื่อเสียงเรียงนามกับผมก็บอกไปเลยนะครับ ว่าผมก็นกบินออกอากาศเวลานี้นะครับขาวดำมหาลัยเกษตรศาสตร์ว25 มุ่งหน้าลุมพี ขาวสวยหมวย
ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เช่นเดียวกันครับท่านนกบินครับ นายยักษ์ใหญ่ครับผม หนุ่มมันนอกที่หลอกใครไม่เป็นครับสถานีโมบายแน่นอนเลยพี่ สวิงฟูลครับ
โอ้โหแหมมันโดนใจตรงเนี้ยหนุ่มต่างจังหวัดหลอกใครไม่เป็นอ่ารักจริงหวังแต่งถูกต้องไหมครับพี่ยักษ์ใหญ่รักจริงหวังแต่ง
ถูกต้องครับ ก็แต่ทำไงได้ครับ อ่า อกหักซ้ำบ่อยบ่อยครับผม คบใครก็โดนเททุกที
โอ้ทราบแหละฟังดูแล้วก็น่าสงสารนะแหมเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งสถานีไม่เหมือนพี่น้ำตาลนะอ่ารักจริงเขาก็หวังแต่งนะแต่เขาชอบรักนิรันดร์น่ะ เขาชอบรักนิรันดร์ฟันแล้วเขาก็ทิ้ง
น้ำปลาฟันเขาหรือเขาฟันพี่น้ำปลาครับเนี่ย
แต่ตรงนี้